สวัสดีค่ะ TitiCharmig นะคะ วันนี้อากาศดีแดดดีค่ะ วันนี้ Titi พามาเที่ยวมาชมปราสาทนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Varbergs Castle ค่ะ ปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ
สะพานด้านหน้าที่เห็นนี่สำหรับสัตว์ข้ามนะคะ
วันนี้เราเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะคะ ถนน ข้างทางช่วงนี้ก็จะเป็นสีเขียวสดชื่นแล้วค่ะ ต่างจากฤดูหนาวนะช่วงตอนนี้ฤดูร้อนแล้วค่ะ สีเหลืองข้างทางนั้นเป็นทุ่งดอกอ่าดอกรับรับรับนะคะ ใช้ผลิตน้ำมันค่ะ สีเหลือง อ่าเดี๋ยวเราแวะซื้อ กาแฟกับ อะไรแมคโดนัลล์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวแล้วเราไป อ่านำอาหารไปทานเอง ปิกนิกย่อมๆค่ะ สีเขียวข้างทางนี่เป็นทุ่งหญ้านะคะเขาปลูกไว้ให้ วัวค่ะ เดี๋ยวพอสักพักนึงเขาก็จะมาได้คือความยาวได้ที่เขาก็จะมาตัด ตัดแล้วก็ตากให้ให้มันแห้งเนี่ยแห้งแล้วก็เขาจะมาม้วน เป็นแท่งกลมๆเก็บไว้ให้ เป็นอาหารสัตว์นะคะ ในช่วงฤดูหนาว ร้านอาหารค่ะ ใหญ่ดีจัง ก่อนเราจะไปเดินเที่ยวเดี๋ยวเรา ทานอาหารกันก่อนนะคะ <laughs> วันนี้ ปิกนิกเล็กๆค่ะ แวะซื้อมาเมื่อสักครู่นี้ สวัสดีค่ะ TitiCharmig นะคะ วันนี้อากาศดีแดดดีค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะ วันนี้ Titi พามาเที่ยวมาชมปราสาทนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Varbergs Castle ค่ะ ปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่า อันนี้ด้านนอกนะคะ ด้านนอกอ่าปราสาท เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง สมัยก่อนสงครามเยอะนะคะ พวกปราสาท พวกป้อมปราการ บางทีมันก็ไม่เป็นปราสาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นในกึ่งปราสาทหรือกับป้อมปราการร่วมด้วย ประมาณนั้น บางที่ก็จะเป็นปราสาทล้วนเลย บางที่ก็จะเป็นป้อมปราการด้วย เป็นปราสาทด้วย ทั้งสองอย่างในอันเดียวกัน เขามีสงครามกันบ่อย ต้องมีพร้อมกัน สำหรับที่นี่ก็จะเป็นกึ่งปราสาทกึ่งป้อมปราการซะมากกว่านะคะ นกตัวนี้มารอกินอาหารนะคะ นกที่นี่จะรู้ดี เพราะคนที่นี่เวลามาปิกนิกหรืออะไรเงี้ย จะโยนเศษอาหารให้นกมารอแล้วน่ะ ที่สวีเดนนะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนลักษณะเขาก็จะคล้ายกันนะคะ ในแต่ละเมืองไม่ต่างกันค่ะ แต่สวยค่ะ สวย สวยเหมือนกันทุกที่ ยิ่งฤดูร้อนยิ่งสวยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาเดินในตัวอำเภอก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักจะเข้าไปเดินในตัวปราสาทค่ะ เหมือนดอกคูณไหมคะ เหมือนดอกคูณที่เมืองไทยไหม ดอกคูณเหมือนกันค่ะ แต่คูณฝรั่ง เห็นพวกรถขายอาหารไหมคะ ช่วงฤดูร้อนที่นี่จะมีรถพวกนี้เยอะค่ะ จะมีแต่เฉพาะช่วงฤดูร้อนเท่านั้นนะคะ เป็นพวกขายไอติมขายอาหารพวกจังก์ฟู้ดอะค่ะ ประมาณนั้น โอ้ เดี๋ยวจะไป อ่ะ เฮ้ย เก๋ว่าถังขยะที่เนี่ย เอาขยะทิ้งลงไปแล้ว พูดว่าขอบคุณ เลิศ รู้สึกอาคารด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ย อ่า น่าจะเป็นโรงแรมนะ ถ้า Titi จำไม่ผิด Titi เคยมาแล้วล่ะ แต่ก็ไม่ได้มาทุกปี สองปีมาครั้งหนึ่งประมาณนั้นค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในนะคะ ที่เราบอกว่าเป็นโรงแรม ความจริงแล้วข้างในเนี่ยมันมีซาวน่านะคะ ซาวน่าที่นี่สามารถถอดได้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าค่ะ เป็นส่วนตัวนะคะ แต่เราต้องจองเวลาก่อน ป้ายนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับประวัติประวัติศาสตร์ของที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอาคารเก่าดั้งเดิม ฝั่งนู้นค่ะ เป็นปราสาท ได้เวลาละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปค่ะ <laughs> ได้เวลาที่เราจะเข้าไปแล้ว หลังจากที่สาตากแดดเสร็จแล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นรอบนอกนะคะ รอบนอกวิวด้านนอก ค่ะ สวยนะคะ ดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เขาเรียกว่าดอกไม้หรือดอกหญ้า ถึงแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Varbergs Fästning ก็นะประมาณเป็นปราสาทนะคะด้านใน สวยงาม ที่นี่ก็จะสวย Titi ว่ามันก็สวยกว่าหลายๆที่นะ แต่ทุกที่ที่ไปก็สวยเหมือนกันทุกที่ค่ะ แต่สวยต่างกัน เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ข้างในเนี้ย ข้างในปราสาทเนี้ย เขามีเขาทำเป็นโรงแรมด้วยนะคะ โอ้ บ้านนี้ ที่อยู่ใน castle เนี่ยเป็นบ้านนะคะ หลังนี้เป็นบ้านแต่เป็นบ้านส่วนตัว โอ้ย วิวสวยมาก ข้างในปราสาทนี้ก็จะมี coffee shop มีพิพิธภัณฑ์ มีร้านอาหารนะคะ ฝั่งด้านโน้นจะเป็นท่าเรือค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลแห่ล่องเรือ อันนี้น่าจะเป็นเรือใบเนาะ บริเวณรอบนอกนี้เป็น ดอกหญ้านะคะ อาคารที่เป็นปราสาทค่ะ โทนจะออกสีแดงชมพู นี่ค่ะ Titi มายืนอยู่ด้านบน บนปราสาทเนาะสูงมากแหละ ด้านล่างจะเป็นวิวเมือง วิวเมืองวอลแบร์นะคะ เมื่อสักครู่ Titi จะนั่ง กินข้าว ปิกนิกกันด้านล่างค่ะ ตรงโน้นค่ะ เห็นไหมคะ เป็นวิวมุมสูง มองเห็นเมือง สามีเดินเข้ามาใกล้เพราะกลัวความสูงมาก กลัวยิ่งกว่า Titi Titi ไม่กลัวความสูงนะคะ แต่ Titi ก็ไม่กล้าค่ะ <laughs> มันต่างกันยังไงเนาะ ที่นี่ในส่วนของปราสาทเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเยอะค่ะ แต่ที่นี่วิวสวย สวยมาก อันดับหนึ่งเลยคือวิว วิวเลิศ ที่นี่นะคะ ไม่ไกลจากบ้าน Titi นะ ขับรถประมาณ ห้าสิบ นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เมื่อตอนนั้นที่ Titi เคยมานะคะ ที่เนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า วิวที่เนี่ย ตรงที่ Titi ยืนเนี่ย เหมือนในหนัง ในหนังฝรั่งค่ะ Titi ไม่ค่อยชอบดูหนัง Titi ก็ไม่รู้ แต่บอกเลยว่าสวยมาก สวยสุดๆ เอ่อ ส่วนมากที่เขามาเที่ยวกันน่ะ บางคนเขาก็จะ เอาอาหารมานั่งทานกันที่นี่ ประมาณว่ามาปิกนิกอะค่ะ แต่บางคนเขาก็นิยมเข้าร้านอาหาร แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ เหมือน Titi Titi ชอบปิกนิกค่ะ วิวที่นี่ราคาประเมินไม่ได้เลยนะคะ การเดินทางมาไม่แพงค่ะ แต่วิว วิวสวยสุดๆ ราคาไม่ต้องประเมิน กลางคืนจะมีไฟเปิดนะคะ มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อค่ะ อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Titi มานะ ดีนะที่มาบ่อยได้ เพราะว่าไม่ไกลบ้านเลย มุมไหนก็สวยค่ะ สวยทุกมุม ก่อนจะเข้าไปในตัวปราสาทนะคะ อ่า ข้างนอกนี้เป็นบ้านส่วนตัวค่ะ Titi จะชอบประติมากรรมหรือว่าอะไรที่เก่าๆโบราณโบราณนะคะ อย่างอิฐพวกเนี้ย โบราณโบราณเนี้ยเก่าๆเนี้ยชอบมากเลย มีความรู้สึกมันคลาสสิกอะค่ะ ด้านหน้าที่มองเห็นนี่ก็ทำ อ่า ไว้ให้ว่ายน้ำนะคะ เป็นที่ว่ายน้ำค่ะ สำหรับช่วงซัมเมอร์ ช่วงฤดูร้อนคนจะมาว่ายน้ำกัน ก็ทำที่ว่ายน้ำไว้ให้คนมาเล่นน้ำว่ายน้ำกัน ประมาณนี้นะคะ มีเยอะค่ะที่แบบนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ จัดให้ทุกมุมค่ะวันนี้ เฮ้ มีพาไปทัวร์ตกปลาด้วย เรือลำนี้เขาพาไปทัวร์ตกปลานะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีเรือไวกิ้งด้วย Viking ship เรือไวกิ้งค่ะ สีดำโซนนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกนะคะ ก็จะมีท่าเรือสำหรับ อี พี นี้ Titi ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามชม ฝากกดแชร์ กดชม กดติดตามให้ Titi ด้วย ฝากกำลังใจให้ Titi ด้วยนะคะ แล้ว อี พี หน้าเราพบกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ